เหนือสุดสยามชายแดนสามแผ่นดินเมืองแห่งศาสตร์ศิลป์หล่อลิ้นสืบเขา มั่นคงมั่งคั่งสั่งสมบ่มเฝ้าเป็นหากเป็นเงาเฮโลกเต่าสืบสายตั้งแต่เก้ากูปู่เจ้าเล้าจกส่งต่อมรดกลุ่มน้ำกกเจียงไฮ้ นายต้านนายได้ขยับขยายมีลวดลายปลายกิ่ง ความงามเด่นชัด วัฒนธรรมศิลปกรรมงดงามล้นลิงของใหม่ก็เอาของเก่าบ่ทิ้งยอดเยี่ยมอย่างยิ่งอเมดซิ่งเต้นตื่น นอไม้ศิลปะลือเรื่องคือเมืองเจียงไฮ้เจนปู่ย่าตายายเป็นต้นสายปลายเห
ศิลปะ
ตุ
บ่เก่าคนเฒ่าสร้างสรรค์ชีวิตประจำวันจำสิ่งอันแวดล้อม อืม ที่อยู่ที่กินผ้ามอนินมอหอมปันไหมอตอมฐานปอมเปกุยตีเล็กหล่อคางผ้าบางขอบอกแกไม่ลายกันนกใส่ก้นน้ำบอย หน่อยท่านหน่อยแป่งต้อยเล่งตุยมันสวยมันแปลก งานศิลปะตามภาวะสมัยปรับปรุงแก้ไขจากในตอนแรก ภูมิปัญญาเข้ามาสอดแทรกจึงได้แบกแยกเป็นแขนงต่างๆ เลอนายพ้องเป็นสลาพ้องเป็นสร้างศิลป์ขีดวาดปั้นดินแกะหินควักดอก
ศิลปะเก่าเกือสร้างเพื่อศาสนาเคารพบูชามีศรัทธาเหนียวน้อม พระหล่อพระหินปั้นดินกี่กอมโบราณะแต่งซ้อมงามพร้อมเหลื่อมใสศิลปินรุ่นหลังมีพลังคิดอ่านโลกเวียนเปลี่ยนผ่านสร้างสรรค์ต่อไป ไหนต้านนายศิลปะร่วมสมัยได้ขยายเกิดก่อ ศิลปะโบราณแรงบันดาลใจศิลปะร่วมสมัยจึงแตกไปหลายคอแรงอุตสาหะมานะบ่ย่อท้อเจริญแตกหนอยกยอสร้างแต่ง หนที่ท่านอาจารย์ทวันดัชนีริเริ่มวิธีสร้างสีสันใหม
และการงานคิดพิพิธภัณฑ์บ้านดำสร้างสรรค์แบ่งปันค้นคว้า
่
ผู้เสพงานศิลป์ทั่วถิ่นโลกลาปะกันมุ่งหน้ามาทุกแห่งหนอาจารย์ทวันมีผลงานมากนับเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โอน ท่านบนเป็นผู้นำพลศิลปินรุ่นใหม่ ศิลปินแห่งชาติสามารถคาดเก่าสร้างวัดสีขาวเฮาจดจำได้ วิจิตรพิสดารโอฬารยิ่งใหญ่ อาจารย์เฉลิมชัยยังให้ดีเด่น เนินนายชาวโลกยกย่องวัดห้องคุณยังไห้แลนมัดเป้าหมายมาจังไห้ต้องแวะ
บ้านเฮามีประวัติมีสมบัติงานศิลป์มากมายศิลปินดังทรัพย์สินเลิศล้น สิ่งทรงคุณค่าเป็นทุนมาแต่ต้นสร้างสรรค์สืบสนกระตุ้นแผ่ภายศิลปินชมรมสมาคมต่างๆร่วมมือคิดสร้างบ่ทิ้งขว้างเดียวได้ นายต้านนายเทศกาลนัดหมายเชียงไฮ้เบียนนาเล งานเทศกาลศิลปะร่วมสมัย สร้างแรงดึงดูดใจหลงไหลเสน่ห์จะเกิดขยายที่เจียงไฮ้เฮาเพ ผู้คนจะถ่ายเฮมาเยี่ยมชมท่องเที่ยว ก็แย่งศิลปินนักปราชญ์สามารถร่วมแรงร่วมพลังเข้มแข็งจัดแสดงแข่งเตือม
เทศกาลศิลปะยกฐานะเข้มแข็งศิลปะทุกแขนงจัดแสดงแต่งไว้ เป็นเกียรติประวัติสัมผัสต้องได้ศิลปะยกใหม่ยิ่งใหญ่ตื่นตาถึงงานสั้นครูรอดูสังเกตศิลปินพิเศษต่างประเทศนานา นา ท่านนาเป็นที่ฮือฮาลือชาประกาศ รวมศิลปินในถิ่นเจียงไฮ้และทั่วเมืองไทยมากมายสามารถตึงนาฏศิลป์วรรณศิลป์นักปราชญ์ศิลปินแห่งชาติศิลปินท้องถิ่น ตำนาน
มีสารพัด
มีสารพัด นิทรรศการเป็นที่โจทย์ขานเทศกาลยิ่งใหญ่
นิทรรศการเป็นที่จดขานเทศกาลยิ่งใหญ่